ครับ วันนี้ก็อยู่กับนักเก่งแล้ว นักเก่งจะพามา ดูมุ้งดักกุ้งนักเก่งมาดักกุ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละ เหยื่อก็เป็นเหยื่อหัวอาหารนะเหยื่อหัวอาหารปลาดุกแช่น้ำนี่แหละ ใส่ไปห้าหลัง เดี๋ยวไปดูกันว่าผลงานดักกุ้งของนักเก่งจะเป็นไง หลังแรกก็อยู่นี่แหละ ใกล้ๆนี่แหละ เห็นแต่หอยขาว ไม่รู้ว่าปลาเป็นไง โอ้มีคนมาดูเหรอวะนี่ เขาไหมนี่โอ้เสียงปลาอะไร ไม่รู้นะโอ้ปลาบู โอ้ไม่เยอะดอก มีแต่ปลาบูเขา เนี่ยได้ประมาณนี้แหละ ก็ได้ไม่เยอะดอกหลังนี่ ได้อยู่นิดหน่อย สู้เขมรไม่ได้ไหมเมื่อกี้นี่พม่ามา ดักกุ้ง ได้มากกว่าน่ะเก่งนี่เว้ยเนี่ย หลังนี้จะเป็นยังไงหลังแรกไม่ค่อยได้เลย น้ำขึ้นเยอะเลยอ่ะ หลังนี้นะเก่งดัก ใต้ใบตาล โอ้จม จะมีไหมดูทีหลังนี่ โอ้หลังนี่ก็โอ้เขาแต่หอย มันก็เข่าทุกหลังแหละแต่มันเข่าไม่เยอะ เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปเลย ไม่ค่อยหมานเท่าไรเลยนะเก่งช่วงนี้หากินไม่ค่อยหมานเลย ได้แค่พอกินมันไม่ได้เยอะนะ หลังนี้ก็ โหมีปลาซิว ขึ้นมา นึ่งมีปลาอะไร มันไม่ได้เขามุ่งนะเก่งดอกวะนี่ อึบ หอยไม่พลาดดอกหอยนี่ โอ้มีอะไร เออมีแต่หอยก็ปลาบู ปลาบูไม่พลาดนักทีเลยปลาบูดู ดูว่าปลาบูเขาอีกแก เอาไปตาลปิดไม่ดีดอก กุ้งไม่ค่อยเข่าเลยกลางคืน ค่อยเข่าเลยแผนนี่ไม่เข่าท่าเอาใบตาลปิดสูบปล่อยโล่งๆดีกว่า ดูว่าไม่ค่อยได้นะ ได้แต่ปลาบูก็หอย หลังนี่กุ้งไม่เข่าเลย ถ้ากลางวันน่ะ มันโอเคอยู่ เพราะว่าเอาใบตาลปิดน้ำมันร้อนเนาะมันก็เลยเข้ามาได้ไง กลางคืนมันไม่ค่อยเข้า มาดูหลังนี่ครับ ดูหลายหลังเราไม่ค่อยเข้าท่าเลย ไม่หมานแล้วหากินไม่ค่อยหมานเลย หลังนี้ก็ไม่รู้นะ หลังนี้ก็ใบตาลคุมอีกหอยเขาอีกซะและวะ ดูที เป็นไง มีตัวไหม โอ้ยหมานแต่ปลาบู ดูวะกุ้งไม่ค่อยได้หรอกหมานแทะก็ปลาบูนี่นะเก่งนี่ ไม่ค่อยได้ตัวเลย ดู นี่ก็ปลาบูอ่ะ หมานจริงๆก็ปลาบูนี่ หลังนี้อ่ะเป็นไงเราไปดูกันหลังสุดท้ายแล้ว หากินไม่ค่อยหมานเลยนะเก่ง สู้เหม็นไม่ได้เว้ยเนี่ยเหม็นหากินหมานกว่า นี่หลังนี่อยู่นี่ เดี๋ยวแกะเชือกก่อน อ้าวมาลุ้นกันหลังสุดท้ายแล้ว จะเป็นไงเนาะนะเก่งนี่ หลังนี่เป็นไง โอ้ยโอ้ยหมานจริงๆก็ปลาบูนี่เด้อดูหมานจริงๆก็ปลาบูนะเก่งเนี่ย นี่ก็เอาอีกแก ปลาบูเขาอีกแก โอ้ สรุปแล้วก็ไม่ค่อยหมานนักสู้เขมรไม่ได้ นะเก่งห้าหลังเขมรสามหลัง เขมรกินขาดเลย ถามเขมรเมื่อกี้เนี่ย ไอ้บอกว่าที่ว่ามาทำแคมป์คนงานน่ะ มันบอกว่า เอาเหยื่อหัวอาหาร แต่น่ะเก่งหากินสู่เข้าไม่ได้ก็ต้องยอมรับเนาะอันนี้หมานใครหมานมันการหากิน โอเคคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ